กระจกวิเศษจ๋าบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตภี
ก็ฉันยังไงล่ะจ๊ะเธอ นี่ไงสวยกว่าตั้งเยอะ texture ได้มากนะคะ และที่สำคัญก็คือน้ำมะพร้าวเป็นน้ำยอด
มีความเป็นดอกช่อ
น้ำ <laughs> อะไรวะน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ
ค่ะ ซึ่งความดอกเนี่ยจะเหมาะกับไม้มากเลย
โอ้ย ดอกมะพร้าวค่ะพูดให้เต็มค่ะโอเคค่ะค่ะ
ดอกมะพร้าวค่ะดอกมะพร้าวค่ะ ชอบกินปูไหมคะ
ชอบมาก
ปูนา
ปูใหญ่ปูเป็นตัวนี่แหละค่ะปูนามาทำน้ำปูเหรอคะ
เราเริ่มต้นด้วย
ค่ะโอ้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
เนื้อปูแบบเน้นๆเดี๋ยวตักมาไว้ก่อนนะคะ จองไว้ก่อน น้ำลายจะไหล
มีการจองด้วยนะคะ
อ่ะโอเคอัน
เดี๋ยวฉันจะท็อปปิ้งราดหน้าให้เธอนะจ๊ะ โอ้ยน่ารักไหมเห็นไหม
น่ารักค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะ เหมือนฮะหน้าปีใหม่ไปเลยนะ
เทมา เจ้า มาเลยเจ้าฮะ มาเลยเจ้า
โอเคเออเลิศมาก
โอ้
โอ้โหนี่
อร่อยโอ้ยยังไม่ได้กินเลยอร่อย
น่ากินน่ากินโอเค
น่ากินมากอ่ะ อร่อยมาก
อ่ะฉันชิมเกี๊ยวนะ
จ้ะ นี่หาวมาก เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เราอยู่ญี่ปุ่นลืมไป ชุดนี้ก็เกิกเนาะเวลากินข้าวเนาะ เกิกแตะ
ได้ต้องสวย
ต้องสวยเอาไว้ก่อนนี่ถ้าไม่ติดว่าไม่ใส่ชุดแล้วไม่สวยเนี่ยนะคะ
ค่ะ เกี๊ยวแดนมังกรนะคะ
เกี๊ยวแดนมังกร
ค่ะ
ว่าไอ้นี่
ได้ค่ะได
ได้ไหม้
ค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นบอกรักว่าไง
หลายชาติมากเลยตอนนี้นะคะงงไปหมดแล้วนะคุณ หิวใช่ไหมเนี่ย หิวด้วยอร่อยด้วยนะคะเหมาะมาก
เหมาะมากนี่กำเมืองขนาดเนาะ
เออใช่เหมาะมาก ฉันจะบอกว่ามันเหมาะมากเวลากินกับข้าวสวย
นึกว่าเหมาะขนาด
สลัดคราบความเป็นผู้ดีออกไปเลยค่ะทุกคน
ล้ำมาก
เพราะว่าอาหารอร่อยมาก
คือระดับเชฟจริงๆหาซื้อ
แปลว่า
อร่อย
อ๋อโอเคค่ะจริงๆมันเหมือนคำเมืองเหมือนกันนะ เอา อะไรเงี้ย ดูน่ากินไง เอาอะไรอย่างนี้เออน่าจะอารมณ์เดียวกันใช่ไหมอารมณ์เดียวกัน เช่นเดิมทุกครั้งทานข้าวเสร็จต้องทานหวานนะฮะจะได้ไม่ไพร่กันนะคะ
และของหวานสำหรับวันนี้นะคะไอศครีมลำไยค่ะกินจะได้นี่
ค่ะ อมค่ะ
เหรอ
โอ้ยตายแล้ว จะทำแบบนั้นไม่ได้อะแก
แข็งมากทำไม
จะค่อยๆกินแล้วก็ ต้องเลียก่อน
จบ that's it
แอ่วดีที่เชียงราย
LD ที่เชียงราย
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และ Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage LD ที่เชียงรายมาแอ่วกันนะเจ้า
แอ่วดีที่เชียงราย ไปเจ้า